ครั้งนี้ครับของ อาร์ วี โปรลีกที่ที่ไอ ซี ซิตี้เบคอน บาสตาเกมมิ่ง ได้บังคับแรกครับใน อาร์ วี โปรลีกตามเต็มไปผู้ผู้แพ้ บุรีรัมย์ยูไนเต็ด แชมเปี้ยนใหม่ถือกำเนิดแล้วครับกับ
แอดมินเทพจีขายรหัส ROV ราคาถูกปลอดภัย และรับซื้อรหัส ROV ราคาร้อน สนใจติดต่อที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ สวัสดีครับ กลับมาเจอกับเต่าถ่าน eSport อีกครั้งนะครับ วันนี้อยู่กับรายการ ROV Update รายการครับที่จะอัปเดตข่าวสารในวงการ ROV ให้เพื่อนๆได้รับรู้ก่อนใคร bazaar gaming เผย lineup ผู้เล่นใหม่ ดึงทีมตามหาความฝันเข้าสังกัดตามคาด สุดเซอร์ไพรส์เต๋าเต๋าอดีตผู้เล่นบุรีรัมย์ย้ายเข้าร่วมทีม pops bacon time แล้ว พร้อมผวนร่วมงานโค้ชเอกเรดรูบี้เผย lineup ทีมใหม่ของ Remix และโทนี่ อดีต pro player มาเต็มโกซิตี้ ahq ดึงซุปตาตำแหน่ง jungle ร่วมทัพ พร้อมผู้เล่นหน้าใหม่อีก สองคน หลุด lineup ใหม่ workpoint fighting fish อัปเดตข่าวย้ายทีม และข่าวรอบโลก ROV หลังจากที่ bazaar gaming ครับประกาศปล่อยผู้เล่นและสตาฟโค้ชออกยกชุด ก็เกิดความสับสนและคำถามมากมายตามมาว่าทัวร์ Road to apl สองพันยี่สิบ ทีม bazaar gaming จะทำการแข่งขันกับ evos esports ต่อไหม ซึ่งต่อมาครับ เรื่องราวความสับสนในครั้งนั้น ก็ได้รับความกระจ่างจาก bz Tony อดีตกัปตันทีมบาซ่าครับได้ออกมาไลฟ์แถลงยุติความสับสนในครั้งนั้น โดยโทนี่ครับได้บอกกับแฟนๆว่าทัวร์ Road to apl สองพันยี่สิบ bazaar gaming จะยังส่งทีมลงแข่งขันอย่างแน่นอน แต่ทีมบาซ่าในทัวร์นี้จะเป็นผู้เล่นใหม่ยกชุด และล่าสุดทาง bazaar gaming ครับก็ได้ประกาศ lineup ผู้เล่นชุดใหม่ออกมาแล้ว โดยผู้เล่นชุดใหม่ของ bazaar gaming ก็เป็นไปตามคาด ผู้เล่นทั้งหมดใน bazaar gaming ชุดนี้ มาจากทีมตามหาความฝัน ทีมตามหาความฝันเนี่ยก็เป็นเจ้าของตำแหน่งแชมป์เวลเลอร์ทัวร์นาเมนต์ สองพันยี่สิบ ปีล่าสุด และแน่นอนครับในบาซ่าชุดนี้ก็ยังมีอีเลสผู้เล่นจากชุดโปรลีกร่วมอยู่ด้วยอีเลสครับได้กลับมารวมทีมกับเพื่อนเก่าสมัยที่เล่นให้แคนดี้อีกด้วย เรามาดูผู้เล่น bazaar gaming ในชุด Road to apl สองพันยี่สิบ กันเลยดีกว่า โดย lineup บาซ่าชุดนี้มีผู้เล่นด้วยกัน หก คน นำทีมโดย บี แซด ดี ซี บี หรือที่หลายๆ คนรู้จักกันในนามเด็กชายบีม เด็กชายบีมครับขึ้น ranking มาอยู่ในระดับ Glorious เป็นประจำ เด็กชายบีมจะรับหน้าที่ตำแหน่ง jungle ผู้เล่นคนที่สองครับ บี แซด เต่า X หรือชื่อเก่าครับก็คือเต่าเต่าค่ะ แต่ก่อนที่เต่า X จะลงเอยกับบาซ่าเต่า X เนี่ยเคยมีข่าวจะไปร่วมทีม kog King of Gamer เต่า X ครับจะรับหน้าที่ตำแหน่ง support ผู้เล่นคนที่สามครับ บี แซด คิว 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 ครับเล่นตำแหน่ง mid lane ผู้เล่นคนที่ สี่ ครับ B Casper B Casper หรือ Boss Boss ครับจะเล่นตำแหน่ง Abyssal Dragon Lane ผู้เล่นคนที่ ห้า ครับ บี แซด Marky ถ้าใครยังจำกันได้ครับ มาร์กี้เนี่ยเคยโชว์ผลงานมันแล้วครับในรายการ King of Gamer และก่อนย้ายไปทีมตามหาความฝัน มาร์กี้ครับเคยคว้ารองแชมป์ อี เอส แอล Division หนึ่ง กับทีมบุรีรัมย์สปาร์คมาแล้ว มาร์กี้ครับจะรับหน้าที่ตำแหน่ง Dark Slayer Lane และผู้เล่นคนสุดท้ายคนที่ หก ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเจ้าเต้อีเลส อีเลสครับเป็นผู้เล่นบาซ่าจากชุดโปรลีกซีซั่นที่ผ่านมานั่นเอง โดยอีเลสเคยร่วมงานกับผู้เล่น ที เอ็ม เค ส่วนใหญ่สมัยที่เล่นในดิวิชั่นหนึ่งกับทีมแคนดี้ แต่ตอนที่อีเลสเล่นให้กับแคนดี้ อีเลสเนี่ยจะเล่นที่ตำแหน่ง Dark Slayer Lane แต่ในปัจจุบันครับพออีเลสย้ายมา bazaar gaming อีเลสครับถูกโยกมาเล่นที่ตำแหน่งมังกรใหญ่ Abyssal Dragon Lane นั่นเอง โดยคำถามที่ตามมาครับก็คือ bazaar gaming กับผู้เล่นชุดใหม่นี้ พวกเขาจะจัด ห้า ผู้เล่นตัวจริงลงกันยังไง ถ้าเราพูดกันแบบตรงไปตรงมา เราคิดว่า bazaar gaming ครับน่าจะยึด ห้า ตัวจริงที่มาจาก ที เอ็ม เค ก่อน เพราะดูจากฟอร์มการเล่นของ ที เอ็ม เค ในทัวร์ที่ผ่านมา พวกเขาครับเล่นได้เข้าขากันสุดๆ มีทีมเวิร์กที่ดีมาก ทำให้แม้ว่าอีเลสเนี่ยจะเคยเป็นตัวจริงจากชุดโปรลีก อีเลสคงน่าจะเป็นตัวสำรองไปก่อน ซึ่งมีภาพสกอร์การซ้อมทีมของ bazaar gaming หลุดออกมา ก็ดูเหมือนว่า bazaar gaming ครับจะยึด ห้า ผู้เล่นตัวจริงจากทีม ที เอ็ม เค จริงๆ โดยดีกรีและรางวัลเด่นๆ ที่ผู้เล่นบาซ่าชุดใหม่จาก ที เอ็ม เค คว้ามาได้ เราต้องพาย้อนไปสมัยที่พวกเขาเป็นทีมแคนดี้ โดยพวกเขาคว้าแชมป์จากเวเลอร์ซิตี้โซนภาคตะวันออกมาครอง การคว้าแชมป์เวเลอร์ซิตี้ทำให้พวกเขาเนี่ยได้รับสิทธิ์ครับเข้าไปเล่นในรายการ อี เอส แอล Division หนึ่ง ก่อนที่แคนดี้จะคว้าอันดับ สาม ในลีก Division หนึ่ง ซึ่งต่อมาแกนหลักจากทีมแคนดี้บวกกับสมาชิกใหม่บางส่วน พวกเขามาในชื่อใหม่ ทีมตามหาความฝัน ซึ่งความสำเร็จสูงสุดของพวกเขาก่อนที่จะได้ย้ายเข้าสังกัด bazaar gaming ก็ต้องบอกเลยครับว่าไม่ธรรมดา ทีมตามหาความฝัน คว้าแชมป์รายการใหญ่ครับเวเลอร์ทัวร์นาเมนต์ สองพันยี่สิบ มาครองได้สำเร็จ และความโดดเด่นของผู้เล่น bazaar gaming ชุดใหม่ครับยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ ในการซ้อมทีมกับทีมระดับโปรลีกพวกเขาครับก็ทำผลงานได้ดี สามารถซ้อมเอาชนะทีมโปรลีกได้หลายทีม หนึ่งในทีมที่พวกเขาชนะก็รวมไปถึง pops bacon time อีกด้วย ซึ่งแน่นอนครับว่าในโปรแกรมการแข่งขัน Road to apl สองพันยี่สิบ ที่ bazaar gaming ต้องโคจรมาเจอกับ evos esports แมตช์นี้ครับจะกลายเป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่ไม่สมควรพลาดเป็นอย่างยิ่ง bazaar gaming กับสายเลือดใหม่ที่ทุกคนกำลังจับตามอง evos esports ที่ว่ากันว่าเคมีผู้เล่นของ EVOS ตอนนี้กำลังลงตัวกันสุดๆ ไล่อัดมาทั้งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและทารอนมาแล้วในการซ้อม คู่สุดเดือดบาซ่าและ EVOS มีคิวทำศึกกันในวันที่ สามสิบ พฤษภาคมนี้ ใครจะเป็นผู้ชนะห้ามพลาด จบเรื่องผู้เล่นบาซ่าชุดใหม่กันไปแล้ว เราข้ามไปดูข่าวย้ายทีมของทีมอื่นกันบ้าง pops bacon time ครับทำเรื่องสุดเซอร์ไพรส์พวกเขาประกาศดึงตัว taotao ผู้เล่นตำแหน่ง Abyssal Dragon Lane อดีตผู้เล่นทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเข้าร่วมทีมแล้ว โดยการย้ายทีมมาเบคอนครั้งนี้ของ taotao taotao จะได้กลับมาร่วมงานกับโค้ชเอกเรดรูบี้อีกครั้ง ซึ่งโค้ชเอกเคยเป็นผู้ปั้น taotao สมัยเคยร่วมงานกันที่ทีมเดวิต้านั่นเอง taotao เป็นผู้เล่นตำแหน่ง Abyssal Dragon Lane ที่สามารถเล่นฮีโร่ได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นประเภท carry และรวมไปถึงฮีโร่ประเภท fighter การย้ายมาเบคอนครั้งนี้ของ taotao ครับ น่าจะช่วยให้ป๊อป Bacon Time มีแผนการเล่นที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น ซึ่งล่าสุดครับป๊อป Bacon Time พวกเขาก็ได้ประกาศ lineup ชุดเต็มของศึก Road to เอ พี แอล สองพันยี่สิบ ออกมาแล้ว ก็เป็นไปตามคาดป๊อปเบคอนชุดนี้ จะไล่ชื่อผู้เล่น Dark Slayer Lane ตัวเก่าอย่างรีมิกที่รีมิกน่าจะหันไปเอาดีทางด้านสตรีมเมอร์เต็มตัวแล้วป๊อป Bacon Time ชุดใหม่นำทีมโดยกัปตันมอสตำแหน่ง support มีมาร์คตำแหน่ง mid lane จูออน Dark Slayer Lane เจสเซอร์ตำแหน่ง jungle น้องตี Abyssal Dragon Lane และผู้เล่นใหม่คนล่าสุด taotao ตำแหน่ง Abyssal Dragon Lane เราข้ามไปดูข่าวของทีมต่อไปกันเลยครับ Talon Esports หลังจากในช่วงแรกครับที่โค้ชหยางอำลาทีมทารอนไปไม่นาน ช่วงนั้นครับก็มีข่าวลือออกมาอย่างหนาหู ข่าวลือที่ว่าก็คือทารอนเนี่ยจะดันเจจากขึ้นไปรับหน้าที่ตำแหน่งโค้ชและเอารัดครับมาเสียบโควต้าต่างชาติแทนเจจากพร้อมหาตำแหน่ง support คนใหม่แทน ซึ่งจนแล้วจนรอดข่าวลือนั้นก็ไม่กลับกลายเป็นความจริง และล่าสุด Talon Esports ก็มีความเคลื่อนไหวล่าสุดออกมาแล้ว พวกเขาขยับคูเป้จากตำแหน่งผู้ช่วยโค้ชขึ้นไปเป็นโค้ชแบบเต็มตัว โดยคูเป้อดีตตัวเก่าจากทีมแบ็กฟอร์เรสนอกจากคูเป้จะรับหน้าที่โค้ชให้ทารอนแล้ว คูเป้ยังรับหน้าที่ผู้เล่นตัวสำรองตำแหน่ง Abyssal Dragon Lane อีกด้วย lineup ผู้เล่นเต็มๆของ Talon Esports ในทัวร์ Road to เอ พี แอล สองพันยี่สิบ Talon ครับนำทีมโดยเจจักตำแหน่ง support แฮปปี้ตำแหน่ง jungle โอเวอร์ไฟตำแหน่ง Dark Slayer Lane หมูหวานตำแหน่ง Abyssal Dragon Lane ฮักตำแหน่ง mid lane และคูเป้ตำแหน่งโค้ชพ่วงตัวสำรอง เราข้ามไปดูข่าวโยกย้ายของผู้เล่นทีมต่อไปกันบ้างดีกว่า ถึงคิวของทีม Go City ahq Esport หลังจากในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ มีข่าวลือการเสริมทัพของ เอ เอช คิว หลุดออกมามากมาย และล่าสุดครับ Go City ahq พวกเขาก็ได้ประกาศยืนยันคว้าตัวผู้เล่นใหม่มาถึง สาม คน โดยหนึ่งในนั้นเป็นผู้เล่นระดับซุปตาของโปรลีก ไม่รอช้าครับ เราพาไปดูผู้เล่นใหม่ของ Go City ahq กันเลย ผู้เล่นคนแรกครับที่ Go City ahq ดึงตัวมา ก็เป็นหนึ่งในซุปตาประจำโปรลีก ดุย พี พี Monster หรือชื่อใหม่ พี พี แม้ว่าในโปรลีกซีซั่นที่ผ่านมาครับ พี พี จะไม่ได้มีฟอร์มที่ดีนะกับ evos esports แต่ถ้านับเรื่อง skill play การเล่นส่วนตัวแล้ว พี พี ครับก็ถือว่าเป็นผู้เล่นระดับต้นๆของโปรลีกเช่นกัน โดย พี พี จะเข้ามารับหน้าที่ที่ตำแหน่ง jungle ผู้เล่นใหม่คนที่สองครับก็เป็นไปตามข่าวลือที่หลุดออกมาก่อนหน้านี้ เป็นผู้เล่นหน้าใหม่อย่างบีทโดยบีทครับย้ายมาจากทีม The First One บีทจะรับหน้าที่ที่ตำแหน่ง Abyssal Dragon Lane และผู้เล่นคนสุดท้ายที่ Go City เอ เอช คิว คว้ามา ผู้เล่นคนที่สามครับก็เป็นผู้เล่นหน้าใหม่อีกเช่นกัน แต่ผู้เล่นคนนี้แฟนๆหลายคนก็น่าจะคุ้นหูเป็นอย่างดี ผู้เล่นคนนี้ก็คือวิกโจนาธาน วิกโจนาธานครับจะเข้ามารับหน้าที่ที่ตำแหน่ง Dark Slayer Lane สำหรับ lineup เต็มของ Go City เอ เอช คิว ณ เวลาที่บันทึกคลิปนี้ยังไม่มีการเปิดเผยออกมาอย่างเป็นทางการ แต่คาดกันว่าผู้เล่นเก่าจากชุดโปรลีกหลายคนของ Go City น่าจะมีแยกย้ายออกจากทีมไปแน่นอน ไปดูข่าวของทีมต่อไปกันเลยครับ หลุด lineup ใหม่ของ workpoint fighting fish โดยล่าสุดครับมีข่าวลือ lineup ใหม่ของ workpoint fighting fish หลุดออกมาบางส่วน หนึ่งในสองผู้เล่นที่หลุดออกมาครับ หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือโมซาร์ทอดีตผู้เล่นทีมเบดวูฟ โดยโมซาร์ทครับเป็นผู้เล่นตำแหน่ง Dark Slayer Lane ผู้เล่นคนที่สองที่มีหลุดออกมา คาดว่าน่าจะเป็น บี วาย ที่เคยอยู่ทีมเซตซีโร่ที่มีเชลลี่เป็นแกนหลัก บี วาย ครับน่าจะเล่นที่ตำแหน่ง Abyssal Dragon Lane แต่เราต้องขอย้ำก่อนนะครับว่าสถานะข่าวของผู้เล่น workpoint fighting fish ยังเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้น อาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้ เราจบเรื่องข่าวการโยกย้ายและเสริมทีมของเราทีมดังกันไปแล้ว ทีนี้ครับเรามาดูข่าวทีมใหม่ทีมล่าสุดของรีมิกและโทนี่กันบ้าง หลังจากที่โทนี่ครับแยกทางกับ bazaar gaming และรีมิกครับที่ตัดสินใจหยุดแข่งกับทีม pops bacon time และหันมาเอาดีทางด้านสตรีมเมอร์แทน ล่าสุดครับผู้เล่นดังทั้งสองคนนี้ ก็ผุดไอเดียโปรเจกต์พิเศษครับทั้งสองคนจะฟอร์มทีมใหม่ รวบรวม player ดังเข้ามาร่วมทีมกับพวกเขา ซึ่งเรียกได้ว่าโปรเจกต์พิเศษทีมใหม่ของรีมิกและโทนี่แฟนๆ ROV ครับก็ให้ความสนใจกันไม่น้อยเลยทีเดียว แต่เราครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับ การฟอร์มทีมใหม่ครั้งนี้ของรีมิกและโทนี่ไม่ได้เป็นการฟอร์มทีมเพื่อไปแข่งโปรลีก แต่พวกเขาครับฟอร์มทีมเพื่อโชว์การเล่นแบบจริงจัง และเอาไว้entertain ผู้ชมใน stream และอีกหนึ่งเหตุผลหลักที่พวกเขาฟอร์มทีม พวกเขาต้องการจะรักษาฟอร์มการเล่นให้อยู่ในระดับสูงต่อไป lineup เต็มๆของทีมรีมิกและโทนี่มีอดีต pro player ถึง สี่ คน รวมถึงอีกหนึ่งสตรีมเมอร์ดัง นำทีมโดย bz Tony หรือ bz Tony โทนี่ครับจะรับหน้าที่กัปตันทีม และจะเป็นผู้เล่นตำแหน่ง support รีมิกครับจะเล่นตำแหน่ง Dark Slayer Lane เออร์เลอร์เล่นตำแหน่ง mid lane มูเนสตำแหน่ง Abyssal Dragon Lane และสตรีมเมอร์ดัง เจ โอ พี รับหน้าที่ตำแหน่ง jungle และเราครับเดินทางมาถึงข่าวสุดท้ายกันจนได้ ทีนี้ครับเราพาข้ามประเทศไปที่ประเทศเวียดนามกันบ้าง โดยทีม เอช ที วี ซี ไอ จี พี Gaming ครับหนึ่งในทีมที่ได้สิทธิ์ไปลุย เอ พี แอล สองพันยี่สิบ จากเวียดนามแล้ว เอช ที วี ซี ไอ จี พี Gaming พวกเขาเนี่ยได้ทำการปรับโฉมใหม่ของทีม เปลี่ยนชื่อทีมและโลโก้ทีมใหม่หมด โดยชื่อใหม่ของพวกเขาจะเปลี่ยนมาใช้ชื่อโปรเจกต์ H และนี่ครับก็คือทั้งหมดของคลิปนี้ bazaar gaming เผย lineup ใหม่ ดึงตามหาความฝันเข้าสังกัดตามคาด สุดเซอร์ไพรส์ taotao เข้าร่วมทีม pops bacon time แล้ว Remix Tony เผย lineup ทีมใหม่ อดีต pro player มาเต็ม แต่ก่อนจากกันครับ เต่าถ่านอีสปอร์ตเนี่ยอยากถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆนะคิดว่าแมตช์ใหญ่ bazaar gaming เจอกับ evos esports ทีมไหนครับจะเป็นผู้ชนะ และอีกหนึ่งคำถามดูจาก lineup ผู้เล่นคร่าวๆแล้ว สาม ทีมที่จะตามบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปแข่ง เพื่อนๆนะคิดว่าจะเป็นทีมไหนกัน คิดเห็นอย่างไรครับก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องเต่าถ่าน eSport ให้ถึง หนึ่งแสน Subscribe ด้วยนะครับ คิดถึงข่าว ROV คิดถึงเต่าถ่าน eSport วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ แอดมินเทพจีขายรหัส ROV ราคาถูกปลอดภัย และรับซื้อรหัส ROV ราคาร้อน สนใจติดต่อที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ